ลิลลี่นี่เราจะบังพี่ทำไม
ลิลลี่ you จะบังพี่ทำไม We'll never know ตอนนั้นฉันหน้าตาเป็นไง ไม่มีใครทราบ
เขามีประสบไงเขาประสบมาเยอะ
จริง
หนูก็ประสบกันนะประสบอุบัติเหตุมากประสบภัยอ่ะแบบ
ได้จะเป็นแค่ only fan
เป็น
only friend
มันต้องเจ็บคอเลยอ่ะ
ไม่ชอบเป็นลูกเลย
วันนี้ขอต้อนรับนะคะ นักแสดงจาก Harmony Secret ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกหมีนะคะ
สวัสดีค่ะ สัญญานะคะ
สวัสดีค่ะ เบลเล่นะคะ
ค่ะ ลิลลี่ค่ะ
ทั้ง 4 คนเป็นนักแสดงจาก Harmony Secret
ค่ะ
อยากให้เล่าถึงซีรีส์แล้วก็ character ของแต่ละคนในเรื่องให้ฟังหน่อยค่ะ
ของหมีรับบทเป็นไอวารินค่ะ ไอวารินเนี่ยก็คือจะมีความเป็นผู้หญิงที่ masculine แล้วก็มีแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านการทำงาน เป็นคนเก่ง ตัดสินอะไรก็คือเฉียบขาด ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ ของซ่ารับบทเป็นเมวิกาค่ะ แล้วก็ของซ่าก็จะตรงกันข้ามกับเขา จริงๆก็เราก็มีความเด็ดขาดเหมือนกัน แต่ว่าประสบการณ์การทำงานของเราน้อยกว่า เราเพิ่งเรียนจบ แล้วก็เพิ่งเข้ามาบริหารครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัว character หลักๆ ก็คือจะมีความ feminine เซ็กซี่ดูเป็นผู้หญิงที่แบบว่าน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ฝั่งนี้จะเป็นธุรกิจห้างสรรพสินค้า
นี่
ฝั่งนี้เป็นโรงแรม
ใช่
เฮ้ย มันหรูหรานะมันหรูหราไม่มีใครแพ้กันเลยนะ
ค่ะ
แล้วมันมาปะกันยังไง มันเกิดอะไรขึ้น
คือเนื้อเรื่องมันก็จะประมาณว่าเหมือนแบบสองบริษัทที่ต้องแข่งกันในการประมูลสัมปทานหนึ่งก็คือเป็นศัตรูกันเป็นคู่แข่งแต่จริงๆมีดีลลับ
ใช่
ที่เหมือนแบบไปแอบรักแอบอะไรสักอย่างกัน
ใช่เขาแอบชอบหนู
ปกติมันต้องฟาดกันไงใช่ป่ะ
ใช่
แบบเราต้องไปประมูลแข่งกันเลขาก็มักจะไม่ยอมกัน
ใช่ใช่ค่ะจะไม่ชอบกัน
เออ
ของหนูก็จะเป็นเลขาที่แบบ alert alert หน่อย จะแบบ
ในเรื่องชื่ออะไรคะ
ชื่อแยมค่ะ
แยม
ชื่อแยมใช่ มันจะเป็นแบบว่าคิด positive ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อเจ้านายของตัวเอง เพราะว่ามันจะมีภูมิหลังว่าทำไม
เราก็ไปตามหาดูว่าเพราะอะไร
ภูมิหลัง
สับสับเฮ้ยชอบอะสับ
ความหลัง
แบบเป๊ะอะ
ของลี่รับบทเป็นจีค่ะ เป็นผู้ช่วยของคุณเมวิกาค่ะ ก็จะเป็นคนที่นิ่ง ๆ สุขุม แล้วก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกค่ะ แล้วก็แอบชอบเจ้านายตัวเอง
อุ้ยตาย
พูดเลย
อันนี้ introvert อันนี้ extrovert ไปติดตามได้ที่ไหนคะ
extrovert ค่ะก็สามารถรับชม Harmony Secret นะคะ ได้ทางช่องวัน 31 นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา4ทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือว่า iq.com ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ไปติดตามกันได้ต้องเข้มข้นมาก ๆ แน่ ๆ มันดูแบบแต่ละตัวละครมันมี hidden agenda อะไรต่างๆ มี story นะคะ แต่ว่าวันนี้มาโปรโมทซีรีส์อย่างเดียวไม่ได้ต้องช่วยพี่ทำมาหากินด้วยนะเอาแล้วก็แบบเห็นแบบว่าแต่ละคนชอบร้องเพลงกัน
ใครแจ้ง
ใช่ค่ะชอบร้อง
นะคะแล้วก็วันนี้จะให้ Harmony Secret กับตู้ซ่อนหมีมาทำ challenge ร่วมกันคือท้าร้องท่อนฮุก
โอเค
ฟังเพลงน้อยมาก
เดี๋ยวไปฟังกติกาก่อนแล้วมาดูว่าจะไปเจอกับทีมงานตู้ซ่อนหมีคนไหนค่ะ
โอเค
กติกาท้าร้องท่อนฮุกผู้เข้าแข่งขันจะได้ฟังเพลงในแต่ละข้อ ซึ่งอาจจะเป็นท่อนใดท่อนหนึ่งในเพลงก็ได้ เมื่อฟังแล้วรู้ว่าท่อนฮุกของเพลงนั้นร้องว่าอะไร ให้วิ่งมาคว้าไมค์และร้องท่อนฮุกออกมาให้ถูกต้องทุกคำหากร้องผิดผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมีสิทธิ์แย่งร้องทันที ใครที่ร้องได้ถูกต้องจะได้คะแนนไป หรือถ้าข้อนั้นไม่มีใครร้องถูกเลย ก็จะไม่มีใครได้คะแนน
โอเคค่ะเย้ พร้อมค่ะ
แล้วทำไมเราถึงยืนห่างน้องขนาดนั้นน่ะ
เราอาวุโสกว่าต้องแบบให้น้องๆเขานิดนึงเนาะก็แย่งไมค์ทันแล้วกัน
โอ้ยอันนี้คือตัวตึงนะว่าไม่ได้นะระวังนะ
เสื้อแหละ
แต่ว่าอันนี้เป็นคะแนนรายบุคคล
รายบุคคล
ดังนั้นคือใครออกได้ออกมาเลย
โอเค
โอเคพร้อมไหมคะสำหรับเพลงแรก
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเพลงแรกเพลงนี้ฮุกเขาร้องว่าอย่างไรไปค่ะ
อุ้ย
เลยเหรอ
เอ้ย
ซีรีส์เบคอนปะ
น่ารักจังเลยครับเจอ
ไม่ใช่
อ้าว
ใช่เหรอ
เจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมครั้งละ
เธอร้องนี่เพลงนี้
ไม่เป็นไรเอาอีกละ
ต่อ
แฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตาย
เคยร้องตอน
เคยร้อง
แฟนมีตครั้งที่แล้ว
ยังไปซีรีส์เบคอนอยู่เลยอ่ะ
เขาเคยร้องด้วยไงมีประสบ
ใช่
ใช่ไหมและเพลงแรกนะคะแฟนผมน่ารักลูกหมีได้คะแนนไปค่ะ
ข้าวของของเธอที่มีอยู่และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไร เก็บข้าวของของเธอ
อิงหวามาก มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นมันรักมันไม่มีทางลบใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจและทุก ลืมได้ไงอ่ะ
ถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลืมใคร
ไม่ใช่นะ พี่ร้องถูกนะไปได้ไหมไม่เคยได้ไหม
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจ ลบดวงดาวทุกดวงหมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้น
เอาละฉันเข้าใจแล้วว่าพลังของ CEO สาวเขาไม่ธรรมดา
จริงจริงค่ะ
เอาจริงเป็นเพลงที่ทุกคนเคยได้ยินแหละ แต่ว่ามันจะมีเนื้อเนี่ยลืมลบอะไรมันจะแบบนิดนึงนิดนึงแต่คือมันต้อง
เจ็บคอเลยอะ
อ่ะและลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะคะสัญญาได้คะแนนไปค่ะ
น่ารักไม่
นี่เขาก็ร้อง
ให้รักอยู่นะรู้
คือให้แฟน
ดูแลแบบไม่พัก พอหวังได้รักไม่ใช่พักใจ นั่นในโอลี ร้องเลยนะโอ้เอ้ยใครได้อ่ะ
น่ารักไม่รู้ อะไรอะร้องไงอะจริงตอนนั้นร้องมั่วๆรัวๆไป
ได้จะเป็นแค่ only fan
เป็น
only friend ได้จะเป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only
เออแฟนได้ควงแค่ใครได้เนี่ยเนี่ย
ได้ควง
เวลาเธอเหงา
ก็โอเค
ผิดอ่ะ
ใจ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เต็มที่เลยลูก
ไม่รู้แต่รอให้รักอยู่นะรู้ไหม ดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่พักใจ ได้แต่เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
รักไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม
สองคนนี้เราเอาไงดี
นั่นนี่เขาเก่งกันจังวะหนูไปไม่ทัน
จริง
ไปไม่ทันอ่ะแต่ว่าเพลงนี้เนื้อยากนะ
จริง
เออเนื้อยากมันแรปนิดนึงอะตรงนั้นอะ
คือต่อให้เราเคยได้ยินบ่อยๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่า
จริงๆแล้ว
น้องเนยเขาร้องว่ายังไงแต่น่ารักไม่รู้นะคะลูกหมีได้คะแนนไปค่ะ
ก็ไม่เคยเปิดเผยไป
ดา
ดาดาโอ้พี่ดาพี่ดา
เมื่อวานที่เพื่อนเพิ่งร้องอ่ะ
โอ้ยแค่เพียงแค่เพียง
แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
เอามันมีแค่นี้เหรอ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสง
แต่ว่ามันมีตอบปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีสักอย่าง
เจดาลองไปน้อยจัง
สองสาวรู้จักไหมเพลงนี้
รู้จักค่ะแต่กำลังนึกฮุกอยู่ว่ายังไงเนาะ
เอางี้ถ้าเราคุ้นเราวิ่งออกมาก่อน เพราะว่าพี่ว่าสองคนเนี้ย
ยืนแช่ไม้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
แล้วอะ
แย่งไมค์ก่อน
แย้งก่อนแย้งก่อนลองผิดลองถูกไม่เป็นไรออกมาก่อนนะคะ แต่เพลงนี้เพื่อนสนิทนะคะซอนญ่าได้คะแนนไปค่ะ
โจ๊ะจึ๊บ
เก่าเพลงเก่าเพลงเก่าแล้ว
โจ๊ะ
เพลงเก่าไม่รู้จัก
อ๋อ
เคยเล่นเบคอน ไม่ใช่ อยากจะมองไงใช่ปะอยากจะมองไงชัดชัดยิ่งกว่านี้
ไม่ใช่เพลงนี้
ไม่ใช่หรือว่าไม่ใช่
เพื่อนดีเด่นเพื่อนดีเด่นเพื่อนดีเด่น
ฟังต่อไหม
ฟังต่ออีกนิดนึงนะ
เออรู้นึกออกอ่ะ
เอ๊ะ
คือลืมเลย
ใจมันไงเราเข้ามากันที่เหตุผลมาก
อ๋อ
ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบาย ฉันได้ยินมันเพียงแค่เรื่องเดียวว่าไม่รักกันไม่ได้
ไม่รัก
กัน ว่าฉันต้องทำยังไง
ไม่
ว่ากี่เหตุผลที่เธอ
เราช่วยกัน
มันยิ่ง
มันยิ่งตอกยิ่งย้ำว่าเราคงไม่เหมือนเคย
เหนื่อยทำไมยาว
ทำไมมันยาวจังอะ
ถ้ารักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่น
ถ้ารักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่น ไม่ต้องพูดเลย
เหตุผล
เหตุผลที่ยังมีฉันยิ่งเสียใจ ฉันไม่ได้อยากฟัง
ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก
ยาว
ยาว
ยาวสองท่อน
ขอบคุณค่ะทุกคน
ขออีกทีแบบ smooth smooth ไว้เผื่อพี่ตัดหน่อย
ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก
เอ้ย
ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบายฉันได้ยินมันเพียงแค่เรื่องเดียว
ต้องไม่รักกัน
ไม่รักกัน แล้วฉันต้องทำ
คือยาวมากเลยเว้ย
ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอเอ่ยมันยิ่ง บอกยิ่งย้ำว่าเราคงไม่เหมือนเคย ถ้ารักเธอเปลี่ยนไปให้คนอื่น ไม่ต้องพูดเลย
เหตุผล
เหตุผลที่ยังมีฉันยิ่งเสียใจ
อ้าว
ฉันไม่ได้อยากฟัง
ฉันไม่อยากฟังอ่ะ
คือเป็นหนึ่งคะแนนที่รู้สึกเหนื่อยมากเลยอะ
อ่ะและเพลงนี้นะคะ ไม่อยากฟังนะคะเบลเล่ได้คะแนนไปค่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
อ๋อ เลิกกักไอ้อ้าวเราเปล่าสนใจเปล่า
ไปดิ
ไปดิไปไปไปเลิกกักเอาเร็ว
เร็วทำท่าด้วยทำท่า
เดี๋ยวทำให้
ไม่ต้องทำท่าขนาดนั้น
ไปหนึ่งสองสามเลิกกักแล้วรัก
ก่อนหน้าเต็ง
เอ้ยเอ้ย
เปิดตัวกันไหมไหมไหม
เปิดตัวกันเดย์เดย์เดย์
เปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม
เออวันแรก
แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง
เออ
เลิกกักแล้วรักก่อนครับจ้า
เออ
เปิดใจยังทันทันทันได้ลองไหมอ๋อแค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็เข้าใจ
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต็งเปิดตัวกันได้
ในที่สุดนะคะ
ลิลลี่นี่เราจะบังพี่ทำไม
ลิลลี่ you จะบังพี่ทำไม We'll never know ตอนนั้นฉันหน้าตาเป็นไง ไม่มีใครทราบ
ตอนนี้ลิลลี่เขามีคะแนนแล้วนะ
ติช่ายังไม่มีเลยค่ะ
และเพลงนี้นะคะเลิกกักแล้วรักก่อนนะคะลิลลี่ได้คะแนนไปค่ะ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ หากว่าเธอผ่านมา
อะไรอ่ะ
ลูกหมีชอบมาก
จริงปะเนี่ย
แค่เกี่ยวไม่สำคัญแต่เธอแค่ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตาคราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
เขาก็ร้องเพลงนี้เขาก็ร้องเพลงนี้
เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอ
คือพี่เสกขึ้นกี่เพลงอยู่ร้องได้หมด
แน่
เลิศ
แล้วเราเคยฟังมาเพลงนี้
เคย
ตาเปล่าอะไรไม่ตาว่าง
อยากฟังบ้างอยากฟังบ้าง
พร้อมกัน
มา
พี่ด้วย
ร้องยังไงนะ
ด้วย
ก็เลยมาร้อง
เพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้น
เข้าใจ
สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา เอ้า
อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา
คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
ตีกลองตีกลอง
และเพลงนี้นะคะใจสั่งมาลูกหมีได้คะแนนไปค่ะ
อย่าเพิ่งคิด
สู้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 
มโนว่ะ
สู้สู้ พร้อมแล้วไปค่ะ
อุ้ยเพลงเขาใช่ปะล่ะเดี๋ยวชอบแค่ไหนเป็นได้แค่นั้นใช่ไหมใช่ไหม
ก็เป็นได้แค่ไหน เป็นได้ก็แค่นั้น
ไม่ใช่บอกว่าเธอให้ได้แค่ไหนพยายามฝืนเพลงมา
ก็เป็นได้แค่นั้นนึกไม่ออก
ตัวเอง
นึกออกอยู่
ว่านี่น้องได้
ฉันห้ามเอาแต่ใจ
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ
เออ
คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกล
เอออะไรวะ
เจะให้ได้แค่
ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลยังนั้นมีเธอข้างกาย จะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
แค่นี้ได้แล้ว
ให้เขาเจน
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น
ต้องแบบกระจายกระจายกันบ้างกระจาย category กันบ้าง
แล้วบอกว่าพี่บีเอาพี่บีไม่แย่งเหรอบอกพี่ไม่รู้
แต่รู้ว่าเป็นเพลงของน้องวงบัสนะ แต่แบบไม่ได้ไปเปิดฟังอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราแบบอาจจะไม่ได้ฝึกร้องบ่อยอะไรอย่างงี้ไงอ่ะไม่เป็นไรยังเหลืออีกเพลงหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเพลงของบีอ่ะแล้วเพลงนี้นะคะแค่ไหนแค่นั้นนะคะเป็นเล่นเพลงไปค่ะ
ไม่ชอบเป็นลูกทุ่งเลยไม่ชอบเป็นลูกทุ่งเลยเลย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ เราจะเพียงทางไว้เธอเอากลับไปจะได้เก็บรักษา
อ้าว
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แน่แหละ แอนนา ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
เพลงนี้อินเตอร์มากแต่พอลูกทุ่งเข้ามา
คนแรกเลย สไลด์ไปเลย
นะคะและขอใจเธอแลกเบอร์โทรลิลลี่ได้คะแนนไป
เก่งมาก
All secret deal เธอจะ deal ไม่ดี All secret deal
เย้
อ่ะถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสาว
สอนให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องร้องเพลงเพราะสำหรับรายการนี้นะคะ แค่ร้องถูกร้องได้
อ่
จริง
พอ
า
โอเค
เราไม่เน้นพีชเราแบบขอแค่แบบจำเนื้อให้ถูกแค่นั้น
ถูกต้อง
แค่นึกเนื้อก็ยากแล้วใช่
ใช่คือตอนแรกกังวลอุ้ยร้องเพลงอ่ะจะทำกันได้ไหมอ๋อจริงๆคือไม่เน้นคีย์
จริง
จอยจอยจอยม้วนๆ
อืม
เน้นเข้าร่วม
เท่านั้น
สนุกมากแบบตอนแรกยังกังวลว่าแบบจะยังไงแล้วตอนแรกพูดพี่หมีพี่ซอนออกไปก่อนก็แบบเฮ้ยเราจะได้เหรอวะ ก็คือออกไปก็ทุกคนช่วย <laughs> เต็มที่
น้องสาว
มันเป็นงานกลุ่มพร้อม support อยู่แล้ว
ใช่เหมือนเป็นงานกลุ่มใช่
สัญญาค่ะ
ฉันชอบลูกทุ่งเหมือนกันนะคะจริงๆรู้สึกว่าพอเพลงลูกทุ่งขึ้นมามันนึกเนื้อง่ายกว่าเพลงแบบสมัยนี้
อืม
มันอยู่ในสายเลือดเนาะ
ใช่ สมัยก่อนนี่โหฟังลูกทุ่งกันแบบแฟตเลย
แฟน
ใช่แฟต
ไม่บอกล่ะพี่ได้จัดเป็นเพลงลูกทุ่งทั้งหมด ให้มันรู้แล้วรู้แล้วอะลิลลี่ลูกมันไง
คือเอาจริงกับเพลงต้นๆแรกๆอะถามว่าเคยฟังเคยแต่ว่ามันนึกไม่ออกเพราะมันเปิดมาแค่ intro สามวีแรกเขาวิ่งกันไปแล้วอะ
ใช่
เขามีประสบไงเขาประสบมาเยอะ
ใช่
จริง
หนูก็ประสบเหมือนกันนะประสบอุบัติเหตุมากประสบภัยอะแบบอยู่ด้านหลังแบบอะไรอะทำไมนึกกันไปไหนเนี่ยแต่พอลูกทุ่งมามันเป็นแบบทำนองที่เราคุ้นชิน
วีเดียวอะ
แบบเอ๊ะมาปุ๊บอู้
วีเดียว
ได้เลยนะอ่ะพี่เป็นยังไงบ้างวันนี้เจอน้องๆ
ใช่
สนุกมากๆเลยค่ะก็เราก็หยุดอยู่ด้วยกันอะเนาะก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากก็เพลงก็เป็นเจนเรานี่แหละแต่มันต้องใช้เวลาคิดนิดนึงอ่ะมันเช้าอยู่มันสรวนสรวนเนาะ
โอเคให้ฝากผลงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะก็ฝากติดตาม Harmony Secret ด้วยนะคะตอนนี้ก็น่าจะออนแล้วนะคะทุกวันเสาร์ทางช่องวันนะคะ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็รับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะคะได้ที่ iQIYI หรือว่า iq.com ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ สำหรับ Harmony Secret แล้วก็ถ้าชอบ challenge แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตู้ซ่อนหมีแล้วอยากให้น้องๆมาทำ challenge อะไรกับเราอีกสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าลูกทุ่งหรือว่าเพื่อชีวิตมาลูกหมีได้อีกแล้วจริง
เพลงเก่าๆอะไรเงี้ยได้
เพลงเก่าๆแต่นี่ไม่ได้นะ
ลองเปิดจีหอยดู